นี่ แบตหมดแล้วเราจะไปแล้ว ขอมองเป็นครั้งสุดท้ายนาคาวโลกมองครั้งสุดท้าย สัญญาณเตือนแล้วแบตหมดจะจะขอถ่ายนี่ชาวเนปาลแท้ๆเลย รถติดแล้ว เสียงทางโน้นเสียงสู่เวียดนาม ผู้สูงอายุ อันนี้ชาวไทยจะกลับแล้ว มาที่นี่เสียงสวดมนต์ไม่ห่างหาย ด้วยความอาลัยอาวรณ์อยากเห็นอีก สถานที่ประสูติ พระพุทธเจ้านั้นนำคุณมาแก่ชาวโลกจริง ปรินิพพานนานแล้ว สองพันห้าร้อย กว่าปี พระองค์ก็ยังนำสันติสุขนำโชคลาภ มาสู่หมู่ชน ชนใดนับถือพุทธศาสนาชนนั้นจะไม่อดอยากไม่กันดารไม่ยากจนสังเกตได้ง่ายๆเมืองพุทธนั้น จะสงบร่มเย็น ไม่อดอยากในเรื่องอาหาร ก่อนกลับดูเวียดนามอีกรอบหนึ่ง นี่คือทางออก เขามีการตรวจอาวุธด้วย เพราะว่าเคยเจอชาวต่างชาติมาวางระเบิดที่พุทธคยาก็เลย ป้องกันดีกว่าแก้ไขระแวงระวังไว้ ไม่อยากเจอการนี้ซ้ำสอง เดี๋ยวจะไปวัดไทย ลุมพินีแล้วก็จะเข้าโรงแรมไปรับประทานอาหารแล้วก็จะเดินทางไปสาวัตถี โอ้ Baby Buddha อยู่ข้างหน้า เจอแล้ว Baby Buddha อยู่ข้างหน้าหาตั้งนานอันนี้คือเงินจากคนไทยมาสร้างนะที่ร่วมกับคุณหญิงสุดารัตน์ร่วมบริจาคที่ใครได้ร่วมบุญนี่ไงสถานที่ คนไทยร่วมเงินบริจาคและชาวต่างชาติก็มาเดินเหยียบย่ำ แต่เราด้วยความยินดีนี่ไงนี่ไง เนี่ยเฮ้ยเอาถ่ายเจ้าหน้าที่เขาหน่อยหล่อๆทั้งนั้นเลย Baby Buddha อยู่ทางออกข้างหน้านู้นนะเมื่อกี้เรามาไม่เห็น อยู่ข้างหน้า นี่